สวัสดีครับ ผมนายนินนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องแม่ฉันทำสวน ด้านหน้าที่อยู่ตรงนี้เป็นต้นเชอรี่แคระนะครับ เป็นต้นไม้ที่ผมชอบมากอีกต้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าดอกเขาน่ารักนะครับ แล้วก็มีผลด้วย ดอกสีชมพูมีกลิ่นหอมนะครับ เชอรี่แคระเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เขานิยมนำมาทำเป็นไม้บอนไซนะครับ อ่า ด้วยความที่มันมี ความน่ารักนะครับ ดอกผล นะครับ มีสีชมพูน่ารักนะครับ ผลเนี่ย มีบางท่านก็บอกว่าทานได้ บางท่านก็บอกทานไม่ได้นะครับ ส่วนตัวผมยังไม่เคยทานนะครับ <laughs> แต่ผลมันก็เป็นกลมๆนะครับ น่ารักดีนะครับ การดูแลเนี่ย รดน้ำให้ชุ่มนะครับ วันละครั้งก็ได้นะครับ หรือว่าจะรดเช้าเย็นก็ได้นะครับ ชอบแดดไปทางจัดนะครับ แต่ว่าอยู่ลำไรก็ได้นะครับ มันลิดใบออกนะครับ ใบแก่ครับ ใบที่ อยู่ตรงโคนของกิ่ง หรือว่าโคนของต้นเนี่ยครับ ใบใหญ่ๆเนี่ย เอาออกได้เลยนะครับ พรวนดินบ้างนะครับ เมื่อหน้าดินแข็งนะครับ ใช้ตะเกียบก็ได้นะครับ เป็น เป็นอุปกรณ์ในการพรวนนะครับ แต่ก็ระวังระบบรากเขานิดนึงแล้วกันนะครับ ดินนะครับ ส่วนใหญ่เป็นดินร่วนนะครับ ชอบดินร่วนนะครับ ผสมมะพร้าวสับ ผสมปุ๋ยคอก ปุ๋ย ขี้ไก่ผสมแกลบนะครับ ทำให้ดินร่วนเขาค่อนข้างชอบนะครับ ผสมใบก้ามปูก็ได้นะครับ ยิ่งดีเลย นะครับ ในอันนี้จะเป็นผลเขานะครับ เป็นผลหนึ่งลูกที่ผม <laughs> ที่มันติดมานะครับ แต่ผลนี้ยังไม่สุกเลย สีเขียวอยู่เลยนะครับ ผลเขาน่ารักดี นะครับ ผมก็ยังไม่เคยลองทานนะครับ บางท่านก็บอกทานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่ผมชอบดอกเขานะครับ ดอกเขามีกลิ่นหอมแล้วก็น่ารักมากนะครับ ถ้ามีวัชพืชนะครับ หรือหญ้าต้น หญ้าที่มันขึ้นมาตรง ตรงบริเวณโคนต้นนะครับ พยายามถอนทิ้งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไปแย่งอะ แย่งสารอาหารนะครับ เป็นไม้ที่ออกดอกตลอดนะครับ ออกดอกทั้งปีเลยนะครับ แต่บางท่านก็ไม่ค่อยออกดอกนะครับ ลอง ลองเช็คดูนะครับ ว่าถ้าดินน้อยเกินไปก็เติมดินให้เขานะครับ หรือเพิ่งทำการย้ายกระถางนะครับ อาจจะไม่ออก นะครับ น้ำไม่ถึงหรือเปล่านะครับ อ่า เพราะว่าเขาเป็นไม้ค่อนข้าง ชอบน้ำ นะครับ เชอรี่แคระครับ ก็ลองไปหามาปลูกกันดูนะครับ มีดอกมีผลน่ารักน่ารักนะครับ ดอกหอมด้วย นะ หอมละมุนเลยนะครับ ดูแลไม่ยาก ดูแลเหมือนต้นไม้ทั่วไปเลยนะครับ แล้วเป็นไม้ที่ค่อนข้างออกดอกทั้งปีนะครับ ทำสวนปะล่ะ แม่ฉันทำสวนครับ เชอรี่แคระ น่ารักน่ารัก